แต่งวดนี้คิดว่าเลขวิ่งผมน่าจะเป็น5นะ น่าจะวิ่ง5นะครับเนาะ5ผมเพราะเลขวิ่งเราจะปล่อยตัวเดียวแต่ว่างวดนี้เราเน้นเจาะเอา งวดนี้ก็ถ้าชอบก็คือ175นี่ชอบเลย ก็ เนี่ยขึ้นตัวนี้เลย863ได้พี่น้องเด้อ86 83 63เนี่ย VIP ได้เนี่ย ได้เจออาจารย์ในรอบหลายอาทิตย์นะครับ อยู่
เลขธูปอาจารย์นะครับ
มามีไผถาตะโดดมาลืมหัวก็มาหอดกันครับเนี่ย
863 นะครับ
ค่ะมาจากเที่ยว
ว่าจิบ่ได้ลงเลยครับเนี่ยครับช่วงนี้พักผ่อน
นึกว่าคุณไม่ได้พ่อ
อันนี้มันเป็นเส้นเลือดฝอยในตาแตกครับผมใส่ผมมันเล่นโทรศัพท์ปักไหลมันเลยแดงเพราะแม่นตาแดงนี่แต่ว่ามันเส้นเลือดแตกครับ ครับมันเห็นหวยมันผิดมันต้องเบิ่งแต่เครียดอยู่ช่วงนี้แต่ว่าคนกะน้ำดา ช่วงนี้คนน้ำดาทุกมือ เลขเราเข้า87นี่เขาก็ด่าเขาหาว่าเลขเรามันเยอะที่จริงอ่ะเพจปลอมมันเอาไปเผยแพร่มันก็เลยเป็นเลขเยอะครับเพจปลอม9บ้าง0บ้างอะไรบ้างนะแต่ของจริงก็807แล้วก็ ผมเอารูปลงที่ผมมีทีมงานการกับดราม่ากันว่าผมเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ใช่ วันงานน่ะ คนมันนั้นมันหมื่นคนผมก็เลยต้องมีการดูแลความปลอดภัยเพราะว่าคนมันเยอะเนาะแต่วันธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่มีการมีอะไรนะเนี่ยครับผมเป็นผู้มีอิทธิพลเด้อนะครับเนาะ อยากจะมือเก็บขึ้นกันล่ะ อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวก็จะพาไหวปูเนาะไหวปูแล้วก็มีไผเหรียญค่าน้อยอยู่บ่ อ่ะเอาน้อยให้เจ้าบาทก่อนเนาะเอา
น้อยค่ะ
ตัดออกแล้ว
เมื่อกี้นี่ว่าถูกอยู่แม่เลยไปซื้อไว้แค่200
โตก็ถูกอยู่
ถูกอยู่
อ๋อดีกว่าไม่ได้
ก็เลยมาหาเนี่ยแม่บอกว่าถ้าถูกเท่าไหร่แม่มากน้อยแม่ก็จะไป
แม่ไม่เห็นผมงวดไหน
แม่
8เหรองวด8เหรอ
แต่
งวด97นี่ไม่เห็น
ถ้าเจ็ดก็ได้อยู่
โอ้ ได้อยู่91ได้ไหมก่อนหน้านั้น
ไม่ได้ค่ะ
91อ่ะผมได้หลายล้านกัน
เขาจะเข้าเจ็ดลงมาที่ซื้อเสีย50,000
ครับ 97นี่ถูกแค่2ตัวเหรอไม่ได้3ตัวเหรออ๋อถ้าไปดูใน TikTok อ่ะผมให้979เลยงวดนั้น งวดต่อมา8มันดังมากผมฝันแม่นด้วยครั้ง8ไง ไม่มาสักตัว8แต่ว่าถ้ามันดังแม่มันไม่มาหรอก เพราะว่าไม่ใช่ตอน8ดัง0ก่อนหน้านี้ก็ดัง1พฤศจิกายน0 ล้านเปอร์เซ็นต์ดังแบบนี้แหละก็ไม่มาหลังจากนั้นก็เลขก็กลับมาเข้าแม่ตอนนี้เลขเริ่มกลับมาเข้าแล้ว เนี่ยถ้าเราเงียบๆแบบนี้ผมว่ามาแต่ถ้าดังแบบไปถึงขั้นอั้นทั่วประเทศอ่ะไม่มาเขาไม่กล้าให้ออกหรอก เชื่อผมแค่ เรารู้กันอยู่ลูกบอลมีปัญหาทุกรอบมันแหละ
ไม่มีปัญหาเนาะ
คิดเบื้องเอา8งวดนั่น3ตัวหน้าก็ไม่มี8 3ตัวหลังก็ไม่8คือเลข8เหมือนเอาออกเหมือนเอาออกเลยนะงวดนั้นเนี่ยพอผมเลือกให้8มันมาเนี่ย8 7ด้วยครับ7 8 8 7แต่งวดนี้คิดว่าเลขวิ่งผมน่าจะเป็น5นะครับ น่าจะวิ่ง5นะครับเนาะ ผมเพราะเลขวิ่งเราจะปล่อยตัวเดียวแต่ว่างวดนี้เราเน้นเจาะเอาเพราะว่า หลังๆเรารูดไม่ค่อยแม่นเลขวิ่งเราหลุดไป4งวดแล้วใช่ไหมล่ะครับ งวดนี้ก็ถ้าชอบก็คือ175นี่ชอบเลย อันนี้เลขรูปอันนี้มันจะแยกกันอยู่นะครับ เพราะว่า มันมีที่มาอยู่175แต่เมื่อคืนฝัน
อาจารย์ฝันแล้วครับ
จำไม่ได้ แต่ผมฝันเนี่ยผมนึกได้เดี๋ยวผมบอกแต่ว่าเกี่ยวกับเลขเรานี่แหละ เกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับเลข 175
อาจารย์ฝันเกี่ยวกับเลขนะครับ
เกี่ยวกับเลข175ฝันว่าทำอะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ที่บ้านเลขที่175ในฝัน เนี่ยมันเกี่ยวกับเลขนี้เลยครับผมก็ชอบมากวันนี้ผมคิดว่าผมจะซื้อตัวเดียวนี่แหละคือคนจะถูกซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ถูกคนไม่ถูกซื้อ100เลขมันก็ไม่ถูกมันแล้วแต่ดวงครับ
บ้านเลขที่
แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของแต่ละคน เหมือนงวดอาจารย์ให้979ถ้าเราทุ่มเราก็ได้ใช่ไหมเรามาทุ่มงวด8อย่างนี้ก็มีเขาอั้นยังซื้อกันอยู่ใช่ไหม
แม่ทุ่มแปด
เยอะเลยเหรอแม่
เยอะ
วันนี้ซื้อน้อย
ออกไม่ซื้อน้อยก็วันนั้นแม่ซื้อได้เราให้เต็มใช่ไหมเราก็ซัดเต็มที่เลย
เรียบร้อยดี แปดอยู่ไหน
ได้ยินแค่ฝัน
แต่แม่ก็ไม่ด่ามากเหมือนเดิม
ไม่ด่าแม่บอกว่าน้อยที่แม่ก็จะมาจะไปเอง ไปเอง
นี่แหละปู่จะให้คนแบบนี้แหละคนที่ศรัทธาคนที่แบบมีใจบางคนผมก็ไม่เข้าใจนะเวลาเขาซื้อไม่ถูกเขาโทรมาด่าพ่อผม เนี่ยโพสต์ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ผมเต็มอยู่เมื่อกี้นะครับ บอกเอาผมผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันคือแนวทางเนาะถ้าผมรู้ผมก็ รวยไปแล้วเป็นเศรษฐีไปแล้วใช่ไหมล่ะเราก็ให้ไปนะครับ ก็มันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับคนเนี่ยโพสต์ด่าผมเต็มอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็เพจปลอมมันทำไปทั่ว เลขไม่เข้ามันก็ไปว่าเข้าอย่างเงี้ยมันก็เอาคลิปที่ผมเคยกรีดไปว่ามาเต็มๆคนก็เข้าใจผิดกันนะครับหรือว่ามันเอาจังหวะที่ผมเมาห้าวเป็นไงเป็นไงที่เราแบบขี้คุยหน่อยมันก็เอาไปลงให้คนหมั่นไส้ผม อ่ะเดี๋ยวจะมีใครถามอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่ อ่ะเดี๋ยวมาไหว้ปู่เนาะ
วันนี้พักอำเภอนี้
โอ้วัดแถวนี้เหรอครับ
แถวนี้ค่ะ ก็อาจารย์เปิดดวง
เราไหว้ปู่ก่อนเนาะ พนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจาจิตตัง
วันทา
อหังวันทา
นาคราช
อนันตนาคราช
สาวดี
พระนางอุสาวดี
ทิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคราช
อนันตนาคราช
นางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
เทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ กายะ วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคราช
อนันตนาคราช
นางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
ทิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคา
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
นาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอ
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอเยอะๆนะครับ แอดมินช่องกัปตันดั้มซิ่งนะครับขออวยพรให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่หรือว่าไลฟ์สดนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทั่วหน้า 1 เมษายนนี้รับเต็มๆนะครับผม โชคใหญ่ๆไปเลยเด้อปู่เด้อย่าเด้อสาธุสาธุสาธุ
ถูกปู่ผมก็ซื้อ80 87กลับไปก็มาซื้อแล้วซื้ออีกไหมครับซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกแต่ว่าลอตเตอรี่ก็ถือลอตเตอรี่220ใบพวกนี้78แต่ว่าตรงที่เรารู้กันนะได้เยอะก็ได้เป็นหมื่นอยู่ เป็นหมื่นก็เป็นล้านอยู่ มันหลอกแห้งมาใส่อันนี้ก็ ก็ได้หลายอยู่ครับได้หลายได้หลายแต่ว่าหลายกับพ่อดอกเพราะว่าก้อนนั้นก็เหมือนหลายกัน ใช้นี่3งวดที่แล้ว เพราะว่า แต่ว่างวดหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะกลับมาแล้วถ้าได้เข้ามันก็ไหลไหลเรื่อยๆเลขเรามันจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าคนตามน้อยนี่ บุญเราจะเยอะแต่ถ้าคนตามเยอะดังมากๆนี่ไม่ออกเคยเห็นมาแล้วครับแล้วก็ ชอบสุดก็คงเป็น175นี่แหละวันนี้ชอบ
175ชอบสุดเด้อ1 เมษายนนะครับทุกคน
ก็จะตัดเล่นแต่ว่าเลขตู้ผมก็ตัดผมเอาหมดแหละ อย่างน้อยเราเอาไว้หมดตัวละ5 บาทก็ยังดี ถ้าเราตัดตัวไหนออกสังเกตมันออกตัวนั้นเลย เหมือนเลขทูปนี่80 87 07เราอาจจะซื้อแต่07กับ08 87เราไม่เอามันก็ออกหรือว่าบางคนเอาแต่บนบางคนไม่กลับบ้าน เหมือนลอตเตอรี่ผมตัดสินใจเอาแต่87ใช่ไหมมันออก78นะ220ใบที่ดูเนี่ยถ้าตีเป็นเงินนะใช้ได้ครับ เหมามาเมินครับ ไปเปิดเบิ้งนี่คิดในใจอย่างน้อยก็ต้องถูกแล้ววะ220ใบ มีแต่87อ่ะเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้น้องพนมมือขึ้นในระหว่างนี้อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาให้รับตาแล้วก็ขอป้อน ตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังปะเมตตาวทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังปนันตุสัตเตกาเมจะอุเตกิริสิขะระเตจันตะสิเทวิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนะขะเนเทหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวา ชนะทละวิสเมยะคะคันธปนาคาติสันตาสันเกยัง มุนิวรวัจนังสารโวเมสุนัตตุธรรมสวนกาโรยวนันตาธรรมสวนกาโรยมหันตาธรรมสวนกาโรยมหันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเรมันโตทิปัสสตินิโสดายิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันเมตัง นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ
ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเรา
ขอให้โชคดีมีโชคลาภครับ
มาต่อไปเลยครับ